สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกาอยู่วัดป่าเวฬุวัน วัดหลวงปู่ดำค่ะ มาตามตัวเลขแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้ว เลขปู่ดำกะสามศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ มาให้ก่อนหวยออกสองมือค่ะ งวดนี้ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางนำปู่ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ก็สิได้แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันค่ะ ค่ะคันพี่น้องถูกหวยนำปู่ก็เชิญได้เด้อค่ะ หมายเลขบัญชีของปู่ก็คือจังอยู่ในคลิปล่ะค่ะ พี่น้องเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นก็กำลังสร้างโรงครัวอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังสร้างโรงครัวอยู่เพิ่นก็ขาดปัจจัยหลายอย่างอยู่ค่ะคันพี่น้องถูกหวยนำปู่หรือบ่ถูกอยากสร้างบุญสร้างกุศลนำปู่ก็เชิญได้เด้อค่ะ หมายเลขบัญชีก็อยู่ในคลิปเด้อค่ะ เอาก็ไปตามตัวเลขแนวทางนำปู่ค่ะ ค่ะคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้เด้อค่ะ ไปกราบปู่นำกันค่ะ
ดาสวงสวรรค์ซอยข้าพเจ้าเด้อจักสี่ห่างงวดจะจานเหกสิทธิ์มีคนมาซอยสร้างวัดมันแล้วเลี้ยวซ้ำซ่าข้าพเจ้ายังมีลมหายใจอยู่ว่าซั่นเออนั่นล่ะกัดนอนลงไปก็ฝันนั่นล่ะฝันว่าคนสามคนนี่มาใส่นาฬิกาผู้ชายทั้งสามคนล่ะใส่นาฬิกาทางนั้นเบิ่งเวลาใส่กันว่าซั่นยกแขนขึ้นทั้งสามคน
จ้ะ
มีเวลาแล้วปรากฏว่าหมอนั่นห้วยได้หกสิบห้าใช่ไหม
อ๋อ
หมอหนึ่งมันบ่แม่นซั่นได้ห้าเก้าซั่นจังซี่ล่ะ
อ๋อ
อันนี้ความฝันเด้
ครับ
จ้า
ไอ้ความฝันนี่มันก็บ่เป็นตาเบิ่งเสียอยู่เด้ตัวอยู่ก้นหัวเขาใส่ดังเสียผ้าก็เสียแต่สร้างเสียอย่างบ่เสียก็จะไปเสีย
จ้า
อะไรก็ลองเบิ่งกันตัวอันนี้บ่แม่นเว้าสกปรกเลยเนาะ
ครับผมแม่นะปูก็บอกไปถูก
จ้า
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
ต้องแล้วล่ะปู โอ้ปูฝันเมื่อไหร่ปูนี่
ฮะ
ฝันเมื่อไหร่ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนสดสดร้อนๆตัวนี่
เออเออนั่นล่ะเออฝันว่าคนสามคนนั่นงามเด้งามนั่นก็นั่นสูงงามแล้วก็ผมน่ะก็เป็นแบบนั่นแล้วก็นุ่งกางเกงงามล่ะเป็นคือจะเป็นคุณเจ้าคุณเหมือนนายล่ะมามานี่ปู่ก็ไปพอดี ไปบ้านนี้ก็ไปยืนเบิ่งเขาเฮ็ดอีหยังกัน ไปยืนเรื่องสิแหละเขาก็ยืนเอาเบิ่ง นาฬิกาว่าซั่นนาฬิกาเด้ออกเวลาเด้อซั่นหมอหนึ่งว่าได้หกสิบห้า หมอหนึ่งมันบ่แม่นดอกได้ห้าเก้าว่าซั่นผู้ก็ตีว่าสามสามสาม ห้าเก้าสามหกห้าไปสิแหละคือเขียนไป
สามห้าเก้าสามหกห้า
เออ เออหมอหนึ่ง
แต่ แต่เพิ่น
คนสามคนเนาะ
มาสามคนเนาะค่ะปู
เออสามคน
แล้วปูก็เลยว่าเออหมู่เพิ่นน่ะเว้ากันเก้าหากับหกหา
เออ
ปูก็เลยเอาสามใส่
เอาสามใส่ตัวมันสามเนาะ
ค่ะหรือว่าคะแนนเอฟ
สามคน
ซีเพิ่นนั่นนั่นก็คือ หาเก้าเก้าหากับหกหาหาหกเนาะค่ะ
อืมคิดเลยว่า ถ้าบุญญาบารมีมีก็อธิษฐานเลยว่า เออซอยข้าพเจ้าทมเดี๋ยวนี้ เมื่อแห้งแล้วแห้งอ่อนแล้ว คือก็มาซอยสร้างวัดนี่ สี่ห้าปีมันได้สำนีมันดี ดีสิตายเด้บ้านอื่นสร้างแต่ต้น แต่ตั้งบ้านก็บ่ได้ผ่านดีได้เนาะดีห้าปี
จ้าแม่นปู่
ห้าปีได้สำนีโตก็ว่า ว่าจะของบุญหลายเลย บ้านนี้ก็เลยอธิษฐานนั่นแหละ
จ้า
ครับ
ข้าพเจ้าก็แห้งอ่อนแล้วนั้นแล้วก็ขอให้ อ่าสถิตนิมิต ฝันให้ฝันดีๆให้มา สถิตนิมิตให้ในเถาว่าซั่นนั่นแหละ ก็มาบานี่คนก็งามนี่คนพอดีสูงสูงก็แต่เฮาดอก สูงงามนั่นผมเป็นผู้ชายหมด
เป็นผู้ใช้หมดบ่ปู่
เออ บานี่ก็ คิดแล้วว่าบานี่ ก็มาเอานาฬิกานี่เด้ใส่กัน แข่งนาฬิกางามมาแหละคือว่า
จ้า
งามไปแข่งกัน ว่านี่เบิ่งเวลาดูฉันว่าก็ว่าเบิ่งเวลา หมอหนึ่งก็ว่ามันได้หกสิบห้าตัวฉัน หมอหนึ่งมันว่าแม่นฉันได้ห้าเก้าฉัน
โอ้
ก็ตีว่าคนสามคนคือสามห้าเก้าสามหกห้าเนาะ
จ้า
เออ มันสามคนหมดไป
ค่ะ
แต่ที่ตีไปคือกันหมดตัว
หกกับเก้า
ค่ะ
อืม เขาก็บ่นับเลยเขาพูดนั่นนะ
กับปูก็ให้ไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะสองคู่
อืมอืม
สองหางเนาะค่ะปู
อืม
ปูบอกว่าให้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อค่อยมาอีกก็ได้เนาะจ้า
อืมไปเที่ยว เออ บ้านนี้จะจักสามมือรถ เลขที่ออกจากมาอีก
ก่อนเลขสิออก
สองสามมื้อก่อนหวยออก
สามมือ เหลืออยู่สามมือเลขที่ออกก็จังมาอีกเที่ยนึง
ค่ะ
ให้
คืองวดบางหันเนาะปู่เนาะ
มาย้ำเนาะปู่เนาะ
ให้สังรวมวิความฝันให้นั่นแต่ก่อนอธิษฐานไปเรื่อยไปก่อน
จ้า
มันคันออกไปแต่ต้นแรกหลายมันคือผ่านผ่านมาเลย มันบ่นั่น
มันบ่นิ่งบ่ปู่
เออมันมันบ่ นั่น อันนี้ก็มี คนอยู่กรุงเทพ คนอยู่บ้าน อ่าบ้าน เนี่ยอำเภอเสวัน ไปอยู่กรุงเทพโดนแล้ว ผัวเป็นช่างวัดป่า ลูกก็นั่นบ้านนี้เล่าแล้วเป็นเลี้ยง เลี้ยงอันผู้เฒ่าเลี้ยงเจ๊ก เจ๊กแม่ผู้เฒ่ามามา โอ้ถือกันละโอ้สันซื้อซุ้มมาก่อนตึงเหมือนกันตึงหลายบาทนี้ไม่ที่หลังน้ำตัวที่หลังได้เราว่าฉันเออ ได้ก็มาทำบุญร่วมเนี่ยได้ว่าฉันเขาก็ฝากใช้บัญชี มาได้สองสามพันนี่แหละ
จ้า
เออ
โอ้สาธุอนุโมทนาบุญน้ำเพื่อนปู
ได้หลายคนนะ มาแล้วอืมนั่นแหละ ก็สิมีคนฝากเขาบัญชีในอยู่คือว่าแหละแต่เขา
จ้ากันนั่นเพิ่นก็สิฝากกับบัญชี
เขาก็บ่รู้จักบัญชีเนาะ
ได้ถ่ายลงอยู่ปู่
อืมก็จะ ก็สิว่าฝากมาหาหมู่เจ้าไว้จังซั่นบ่
ครับก็ฝากไอ้ลงบัญสมุดบัญชีกับทายให้อยู่ปู
ฮะ
ถ่ายสมุดบัญชีปู่ไปอยู่จ้า
ทายให้เพื่อนอยู่
ที่
แต่แต่ว่าบ่มีผู้ฝาก
แม่น
อืม
เข้ามาให้
แต่ฝากมาโดยตรงบ่ท่านมีหรอกปู
เอา
ได้ก็
ฝากมาโดยตรงบ่ท่านมีสนอกแต่ว่า
เออเออ
คันฝากก็สิฝากเขาของปู่พุ่นละเพราะว่าได้ลงอยู่ ลงบัญชีปู่อยู่
อืม
ปู่ไปเบิ่งไปมีคนคือส่งเขาบ่
ใช่ก็
ปู่ไปเบิ่งไปมีคนส่งเขาบ่เพราะว่าเอาหมายเลขบัญชีปู่
เออว่าว่าท่านเดี๋ยวไปเบิ่งแหละ
ลง จ้า
ผู้ก็บ่ค่อยเบิ่งเด้ แต่ว่าเงินเก่าผู้อยู่หันก็มีอยู่
จ้า
ครับ
บ่ค่อยนั้น
คันแม่นนั่นเพิ่นก็สิฝากเข้าบัญชีปู่นั่นล่ะเพราะว่าลงลงไปสุดคน
เออ เออ ก็มีคนผู้หนึ่งแม่ยายจันเที่ยงบ้านย่างเนี่ย เราก็มาซอยได้สังสีมุง ลงครัว
จ้า จ้า
บ้านนี้เราก็ลูกสาวสาวเรา ผู้หนึ่งอันไปเอาผัว อยู่เมืองนอกกันละไปยังบ่บอกหนูแน่ หนูก็สิได้ บอกเพื่อนบอกฝูงมีเพื่อนฝูงหลายอยู่ก็เลยต้องไปเอาบัญชีเนี่ยไป สิฝากเข้าบัญชีผู้เลยแหละมันสบายดีจัง
จ้า
คันไหนคนอื่นมันอยากส่ง อ่านั่นเนี่ยว่าตัวเบ่าบ่ท่านบ่ดอกเด้อืม
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ผู้ที่มานำหมู่เจ้าน่ะก็ มาบ่ถึงแล้วบัดนั้นตอนนั้นสุดท้ายบ่ได้ซื้อซั่นว่า มามาพร้อมหมู่เจ้าอันผู้บ้านทอนดอนแดงแหมรถคันขาวๆ
จ้ายายน้อย
อืม
ค่ะ
ปูเอาไว้ไหนก่อนปู
ครับ
ของเก๋
บ่ได้ซื้อแล้วซั่น มาก็เลยให้ไปจังซี่แหละ ให้เลขไปสามตัวไปเสี่ยงมันเด้อซั่น
ปูมั่นใจตัวใดปู
มาคิดว่า คิดว่านี่สิมั่นใจกันหกห้าเลย
ปูมั่นใจหกห้าสิครับ
อืม นะขึ้นมา ที่ไปตลาดมันก็ไม่ได้ทันได้ไปเพราะว่า เออมันก็ว่าทันหัวแต่สองสามมือเนาะ จักเจ็ดแปดเก้ามือ
จ้า
<laughs> มันยังโดนเนาะปูเนาะ
ไกลจังจะไป เออบางทีมันสังร่วมความฝันกัน
รอให้ปูร่วมความฝันกัน
เมื่อความฝันดีๆกันจังจะไปซื้อ จักกี้นี่หารถไปซื้อเรียกขนาดรถได้นั่น ก็สิได้เยอะเหลือ รถผู้ใดติดไปบ้านอื่นหมดหมดรถเคยใส่
ยังดีใจน้ำปูอยู่ว่าแม่นปูได้ไปซื้อสามศูนย์ไว้
สองคันสามคัน ไป ข้าเมื่อว่าอะไรไปแล้วจันยุบอย่า
ได้ยินปูว่าสิไปซื้อ
เอออยู่หนองบัวลำพูมีบ้านนี่เขาเจ้าจ้างไปถ้ามันรถว่างเยอะบ้านนี่คือสิได้แท้ เพราะว่าเก้าสองก็ไปไหลซื้อ
เออทำบุญน้ำปู
เออโอเคเลยเนี่ย
สร้าง แล้วแต่ปูเสียเอาไป
เออให้เว้าบ่
สร้าง
เว้าได้บ่
ว่าก็ได้ปู
เอออันนี้ ข้าพเจ้า ปู่ดำ พระครูวันสุโนวัดป่าวิรวัน อายะโยมพนักงาน ยูทูบ อำเภอวัน
พี่พี่บุญรัก
อำเภอพิบูลรักษ์
จ้ะ
ได้เอาเงินมาส่วนหนึ่ง มาทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าช่วยข้าพเจ้า สร้างวัดเดี๋ยวนี้กำลังปลูกบ้านลงครัว ไม่มีครัวนั่นแหละทีนี้พนักงาน ยูทูบทุกรูปทุกนามก็ ออกเงินกันมา สร้าง วัด สร้างวัดและก็สร้างโรงครัวช่วยข้าพเจ้าอันนี้ขอ ให้เป็นบุญได้บุญบุญส่วนนี้คุ้มครองดูแล พนักงาน ยูทูบ ทุกรูปทุกนาม ความเจ็บเบียดไหนความไข้อยู่มีเว้นจากโรคโควิดเด้อพนักงาน ยูทูบ ทุกรูปทุกนามอยู่ต่อหน้าเขาเจ้านี้ขอให้เจริญพร
สา
สาธ
ธุ
ก็มันถืออีกก็ สวดมนต์ไหว้พระแล้ว นะ ป่วยป่วยป่วยผู้กับว่าขาดการทำวัดนี่ ถ้าขาดข้าหมอนนี่ ต้องทำจนได้นะ ขอพรบ่
ขอ ขอพรจากปู่จ้ะ
เอออันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำ วัดป่าวิวันเด้อพวก เอฟ ซี ทุกรูปทุกนามทั่วประเทศไทย ช่วยข้าพเจ้าสร้างวัด ป่าเวฬุวัน เป็นวัดที่สร้างใหม่ห้าพรรษาผ่าน อันนี้ขอแรงศรัทธาจาก ญาติโยม เอฟ ซี ทั่วประเทศ นั่นแหละมาช่วยสร้างถึงถูกหวยไม่ถูก ไม่ถูกเราก็ทำน้อยน้อยถ้าถูกก็ทำ มากมากอันนี้ข้าพเจ้ากำลัง จะให้พร จะพวก YouTube พนักงาน YouTube มาเพจ หวยไป สองคู่นั่นแหละ ก็ คิดแล้วครับขอพรจากพระศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้า นั้นก็ให้ผ่านอันนี้ข้าพเจ้าใช้พรประเสริฐ เด้อ ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพร จากสังฆบาทเจ้าหัว สวรรคตแล้วพร้อมสมเด็จย่า ให้แผ่นดินราษฎรประชากรอาศัยอยู่ นี่ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลในโลกที่คุ้มครองราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพร จากคุณพระพุทธที่สูงล่ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณประสงค์ที่ว่างโล่งโปร่งเย็นมาเป็นตบะเดชะไล่โรคไล่โศกไล่โรคไล่ภัย ไล่เคราะห์เสด็จจังไรพนักงานยูทูบพร้อมทาง อา เอฟ ซี ทั่วประเทศ เจ็บเป็นไข้ป่วยกินยุกกินยาก็ขอให้ เอพนักงาน ยูทูบ หรือ เอฟ ซี กินยุกกินยาพยาธินี้ ถอยออก ถอยออก ถอยออกสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสดียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวไหนสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กายเป็นดีขอปีขอวันขอเดือนขอปีขอให้เขื่อนขอเดือนขอให้ตายขอวันขอให้หายน้ำดับไฟเผาวันตุเม ลักกันตุลักกันตุเจริญพร
สาธุ
สาธุ
อันนี้